ธุรกิจเราเป็นธุรกิจผลิตแป้งมันสำปะหลัง ปัญหาที่เราเจอคือโรงแป้งเรามีเครื่องจักรขนาดใหญ่ใช้พลังงานเยอะ ก็เราได้คิดค้นแล้วก็ทำระบบขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นตัวไบโอแก๊สที่จะเอามาใช้เป็นพลังงานหมุนเวียนในโรงงานได้ โลกร้อนก็เป็นปัญหาที่พูดได้ว่าเป็นปัญหาจริงๆแล้ว ผมมองว่ารุ่นเราเป็นเจเนอเรชันสุดท้ายที่จะสามารถจัดการกับปัญหาตัวนี้ได้ก่อนที่จะสายเกินไป บริษัทชัยภูมิพืชผลก็ดำเนินการมา ห้าสิบ ปีแล้วครับ ธุรกิจเราเป็นธุรกิจผลิตแป้งมันสำปะหลัง ผลิตภัณฑ์จะเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ในอนาคตก็คิดว่าอยากจะนำบริษัทนำโรงงานเนี้ยให้ใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น Net Zero ตามที่เราได้ตั้งเป้าไว้ครับ ก็ตั้งแต่แรกนะครับ เราเริ่มต้นเพราะว่าเราต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายพลังงาน ปัญหาที่เราเจอคือโรงแป้งเรามีเครื่องจักรขนาดใหญ่ใช้พลังงานเยอะตั้งแต่การสับตัวมันหัวมันจนถึงการอบแห้ง ก็จะใช้ตัวน้ำมันเตา ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่ง จุดเริ่มต้นเราได้มีการทำ อาร์ แอนด์ ดี ร่วมกับมจธ.พระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ก็เราได้ทำ อาร์ แอนด์ ดี คิดค้นแล้วก็ทำระบบขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นตัวไบโอแก๊สที่จะเอามาใช้เป็นพลังงานหมุนเวียนในโรงงาน ปัจจุบันเรามีการผลิตไบโอแก๊สจาก สอง ช่องทาง ช่องทางแรกก็จะเป็นการผลิตจากตัวกากมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นของเหลือของเสียจากการผลิตครับ ก็ตัวไบโอแก๊สตัวนี้เราเอาไปเลี้ยงเครื่อง generator ผลิตไฟเลี้ยงโรงงานครับ ก็ในช่วง peak ก็จะ cover หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วนอีกระบบหนึ่งเป็นระบบไบโอแก๊สที่ได้จากการบำบัดน้ำเสียครับ ก็ตัวไบโอแก๊สตัวนี้เรามาใช้ feed แทนน้ำมันเตาที่ใช้อบแป้งนะครับ ลดค่าใช้จ่ายของน้ำมันเตาไปได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ในระหว่างนี้ถึง สองพันสามสิบ เราก็จะมีอีกหลายๆโปรเจกต์หลายๆโครงการขึ้นมานะครับ ก็อย่างเช่นเราจะมีทำโรงไบโอแก๊สเพิ่ม รวมไปถึงการติดตั้ง solar rooftop ที่เราได้ติดตั้งไป สี่ร้อย กว่าเมกะวัตต์แล้วเราก็จะติดตั้งอีก สอง เท่าได้ครับ ตามแผนของเรา พอจบทุกโครงการในแผนเราแล้ว เราจะสามารถ offset ตัวคาร์บอนทั้งหมดของเราได้ก็เป็น Net Zero ครับ พนักงานของเราทั้งหมดนะครับ เป็นคนในชุมชนทั้งหมดเลย ก็เราเชื่อว่าถ้าพนักงานอยู่ได้ พนักงาน happy โรงงานก็อยู่ได้ ตัวโรงงานเองก็มีการสนับสนุนเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านพลังงานสะอาด แล้วก็ทางด้านเกษตรกรรอบชุมชนครับ เรามีการปลูกหญ้าเนเปียเพื่อให้ช่วยดูดซับน้ำเสียหลังการบำบัดนะครับ หญ้าพวกนี้มี potential มีสารอาหารสูงมาก เราก็ได้แจกจ่ายให้กับเกษตรกรโค แล้วก็เกษตรกรที่เลี้ยงตั๊กแตนครับ เราพยายามให้คู่ค้าของเราให้ความสำคัญด้านทางด้าน esg ด้านคาร์บอน ด้านอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ตอนนี้เราได้พยายามจัดทำตัว Code of Conduct เป็นเหมือน Manual ขึ้นมา เพื่อให้มีระเบียบในการจัดการขององค์กร เพื่อให้เป็นการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในองค์กร การรับซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรนะครับ เกษตรกรเวลาขุดหัวมันขึ้นมาจะมีดินผสม เราก็จะเอาตัว มันเนี่ยไปชั่ง เสร็จแล้วเราก็จะไปปั่นเอาดินเอาสิ่งเจือปนอะไรออกก็เรารู้ว่าเราใช้มันจริงๆเท่าไหร่ แล้วเราก็จ่ายเกษตรกรตามจริงครับ ถ้าพูดถึง innovation นี่จะเห็นว่ามันควบคู่มากับตัว E ซึ่งเราได้ทำมาตลอด เช่นเราติด inverter หรือหาพวกมอเตอร์ high efficiency ในการเอามาต่อที่มอเตอร์เพื่อที่จะมาลดค่าใช้จ่ายพวกนี้ครับ ก็การเข้าร่วมโครงการ Krungsri esg Academy นะครับ ก็ ทำให้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับ esg จากผู้เชี่ยวชาญ การนำโปรแกรมมาใช้ การ set goal ของเรา ทำให้เรามองเป้าหมายของเราได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ให้เราไปสู่เป้าหมายได้รวดเร็วขึ้น ตัว transition plan ที่วางไว้นะครับ ก็จะมีการวาง short term medium term long term เพื่อให้เราไปถึง net zero ภายในปี สองพันสามสิบ ก็แต่ละโปรเจกต์ก็จะมีการคำนวณว่าเราสามารถลดการปล่อยคาร์บอนได้เท่าไหร่ หรือทำคาร์บอนเครดิตได้เท่าไหร่ อย่างเช่นยกตัวอย่าง short term goal ก็จะเป็นตัวการปรับปรุงตัวระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อให้บำบัดน้ำเสียได้ดีขึ้น ผลิตตัวไบโอแก๊สได้เยอะขึ้น รวมไปถึงการติดตั้ง solar rooftop เพิ่มขึ้น เรื่อง esg เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องสภาพแวดล้อม ตอนนี้เราก็เห็นว่าโลกร้อนก็เป็นปัญหาที่พูดได้ว่าเป็นปัญหาจริง ๆ แล้ว ผมมองว่ารุ่นเราเป็นเจเนอเรชันสุดท้ายที่จะสามารถจัดการกับปัญหาตัวนี้ได้ก่อนที่จะสายเกินไปครับ ก็อยากให้ เจ้าของธุรกิจหรือบริษัทอื่น ๆ เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมกับเรื่อง esg ด้วย